น้องแป้งแป้งเมื่อกี้พี่เพิ่งวางสายจากลูกค้าเขาจะขอดูเทปล่อนอ่ะเดี๋ยวหนูไปหยิบเทปล่อนให้พี่หน่อยนะอยู่ตรง store อ่ะ
อืม ได้พี่เดี๋ยวแป้งไปเอาให้ ได้แล้วจ้ะพี่
โอ้ยหนูไม่ใช่พี่จะเอาเทปล่อน glass fiber
อ้าว อ๋อโอเคเดี๋ยวแป้งไปเอาให้ใหม่
เออน้องแป้งวันนี้เราต้องอัพเว็บใช่ไหม
ค่ะ อืม
พี่ว่าจะเอาเทปล่อนอ่ะพี่จะถ่ายรูปเทปล่อนอ่ะลงเว็บเพิ่มเดี๋ยวหนูไปหยิบให้หน่อยนะที่เดิมใน
อืม
store
อ๋อเทปล่อนได้เลยค่ะพี่
อืม อ่ะ
ได้แล้วจ้ะพี่
อุ้ยน้องแป้งไม่ใช่พี่จะเอาเทปล่อนกับเทป
เอา
with liner อีกตัวอีกตัว
เอาเหรอเดี๋ยวแป้งไปหยิบให้ใหม่นะ
เออเออเออ เออน้องแป้ง
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายอ่ะลูกค้าจะมาขอดูเทปล่อนนิดนึงอ่ะเดี๋ยวน้องแป้งไปเตรียมให้พี่หน่อยนะ
อืม ได้เลยค่ะพี่
อืม
มาแล้วค่ะพี่ครบทุกเทปล่อนเลยพี่เลือกเลยค่ะ
โอ้ยน้องแป้งพี่ขอโทษพลาสติกเทปล่อนสีขาวพี่ลืมบอกขอโทษขอโทษขอโทษโอเควางไว้นี่แหละวางไว้นี่แหละเดี๋ยวลูกค้ามา
เอา โอเค เออพี่อันนี้ก็เทปล่อนแต่เป็นเทปล่อน glass fiber อันนี้ก็เทปล่อนแต่เป็นเทปล่อน glass tape with liner
ใช่
และไอ้สีขาวๆเนี้ยก็เทปล่อนเหมือนกัน
อืมพลาสติกเทปล่อน
อืมชื่อมันเรียกเหมือนกันเลยนะพี่แต่ทำไมลักษณะมันไม่เหมือนกันเลยอะ
อืม
แป้งเลยหยิบผิดหยิบถูกเลยเนี่ย
อ่ะสงสัยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง ไป
โอเค
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับ INDYPLASTIC กันอีกเช่นเคยนะคะ ได้ข่าวว่าน้องแป้งงงหนักมากอีกแล้วค่ะ ตัวนี้ก็เทปล่อน ตัวนี้ก็เทปล่อน ลักษณะก็ไม่เหมือนกันเลย แต่ทำไมเรียกเหมือนกัน เรามาหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้ค่ะ เทปล่อน glass fiber แบบนี้ หรือเทปล่อน glass tape with liner แบบนี้ เป็นงานชนิดเดียวกันค่ะ นั่นคือเป็นผ้าใยแก้วนะคะที่ถูก coating หรือว่าถูกเคลือบด้วยเทปล่อนนะคะ หรือถ้าจะให้เพื่อนๆนึกถึงสิ่งที่ใกล้ๆตัวนะคะ ลองนึกถึงกระทะเทปล่อนที่อยู่ในครัว หรือว่าอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตัวนั้นก็ถูกเคลือบเทปล่อนเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในส่วนของผ้าใยแก้วทั้ง2ชนิดนี้นะคะ ต่างกันแค่ งานตัวนี้นะคะเป็นเทปล่อน glass fiber คือจะถูกเคลือบด้วยเทปล่อนนะคะ ทั้งสองฝั่งใช้งานได้ทั้งสองด้านและไม่มีกาวค่ะ ส่วนเทปล่อน glass tape with liner ตัวนี้นะคะ จะถูกเคลือบด้วยเทปล่อนด้านเดียว อีกด้านจะเคลือบด้วยกาวนะคะ และมี liner สีเหลืองๆแบบนี้ด้านหลัง เวลาเพื่อนๆจะใช้งานเพียงแค่ลอกออกมาเท่านั้นเองค่ะ นี่คือข้อแตกต่างของงานทั้งสองตัวนี้ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูถึงเทปล่อน virgin หรือว่าแผ่นพลาสติกเทปล่อนสีขาวๆแบบนี้กันบ้างค่ะ พลาสติกเทปล่อนแบบนี้นะคะ จะมีชื่อทางเคมีเรียกย่อๆว่า PTFE ซึ่งจะถูกย่อมาจาก โพลีเตตะฟลูออโรเอทิลีน ซึ่งจะไม่มีสารเจือปนหรือผสมสารอื่นๆไปในขบวนการผลิต นั่นก็จะหมายความว่าเทปล่อน virgin ตัวนี้นะคะ มีคุณสมบัติและความสะอาดของวัสดุ ที่เป็นเทปล่อนอย่างแท้จริงนะคะ โดยไม่มีการเพิ่มสารอื่นเข้าไป จึงทำให้นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของเจ้าเทปล่อนใดๆเลยนั่นเองค่ะ เทปล่อนนะคะ เป็นโพลิเมอร์ที่มีมวลฟลูออรีน โมเลกุลสูง ซึ่งจะทำให้เจ้าตัวเทปล่อนนะคะ มีความทนต่อความร้อนและทนสารเคมี รวมถึงยังมีความลื่นในตัวอีกด้วยค่ะ และแน่นอนว่าเจ้าตัวเทปล่อนทำลายผิวนะคะ ก็จะมีที่มาแบบเดียวกันค่ะ เพียงแค่ว่าเทปล่อนทำลายผิวนะคะ จะสามารถใช้งานได้เพียงด้านเดียว ส่วนอีกด้านของเจ้าตัวเทปล่อนทำลายผิวนะคะ จะถูกทำให้มีลักษณะสากๆ เพื่อที่จะทำให้ติดกาวได้ และจะสามารถนำไปติดกับวัสดุต่างๆ ที่เราต้องการได้นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะนำไปติดกับยาง โลหะ หรือวัสดุอื่นๆ โดยกาวที่ใช้ติดนะคะ ต้องเป็นกาวเฉพาะและต้องเหมาะกับพื้นผิวของเจ้าตัวเทปล่อนด้วยค่ะ พอจะทราบถึงที่มาของเจ้าตัวเทปล่อนกันบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทราบถึงคุณสมบัติของเจ้าตัวเทปล่อน virgin กันบ้างค่ะ คุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของเจ้าตัวเทปล่อนนะคะ นั่นคือทนความร้อนได้ดี สามารถทนในอุณหภูมิที่สูงถึง 260 องศาเซลเซียส หรือว่า 500 องศาฟาเรนไฮต์ โดยที่เจ้าตัวเทปล่อนตัวนี้นะคะ ไม่เกิดการละลายหรือว่าเสียรูปเลย แต่ในอุณหภูมิที่ติดลบถึง 200 องศาเซลเซียส ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ มีความแข็งอยู่ที่ 60 ชอดี ทนต่อสารเคมีนะคะ นั่นคือมีความต้านทานต่อสารเคมีสูง สามารถทนต่อกรดและด่างหลากชนิดได้ โดยไม่เสียหายนะคะ และไม่เกิดปฏิกิริยาทางเคมีใดๆเลย เมื่อต้องใช้งานค่ะ พื้นผิวของเจ้าเทปล่อนนะคะ มีความเรียบ ลื่น สามารถทนต่อแสงแดดและรังสีอัลตราไวโอเลต นั่นก็หมายถึงนะคะ เจ้าตัวนี้สามารถใช้งานกลางแจ้งได้นั่นเองค่ะ เจ้าตัวเทฟลอนนะคะ ยังมีความทนต่อน้ำและความชื้น นั่นก็คือไม่เปลี่ยนแปลงคุณสมบัติเมื่อต้องใช้งานในน้ำหรืออยู่ในสภาวะภูมิอากาศที่มีความชื้นสูงนั่นเองค่ะ เจ้าตัวเทฟลอนเวอร์จินนะคะ มีความบริสุทธิ์สูง สามารถใช้งานกับอาหารได้เป็น food grade และอีกทั้งยังได้รับเครื่องหมาย FDA ด้วยค่ะ สามารถขึ้นรูปนะคะด้วยการกลึงหรือว่า CNC ได้ค่ะ ถึงแม้จะมีความแข็งเพียง 60 ชอดี ซึ่งจะมีความแข็งน้อยกว่าพลาสติกวิศวกรรมชนิดอื่นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ขึ้นรูปเป็นแหวน ประเก็น โอริง และที่ได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายเลยก็คือการขึ้นรูปเป็นบูชเทฟลอนนั่นเองค่ะ จากที่เราได้กล่าวถึงคุณสมบัติของเจ้าตัวเทฟลอนแล้วนะคะ ทำให้ทราบว่ามีคุณสมบัติที่หลากหลายมากๆเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ทราบเลยนะคะว่าสามารถใช้งานหรือว่าเหมาะกับอุตสาหกรรมแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เหมาะกับอุตสาหกรรมเคมีนั่นก็คือ ด้วยคุณสมบัตินะคะที่มีความต้านทานต่อสารเคมีสูง ทนทานต่อความร้อนและมีความลื่นทำให้เหมาะนะคะสำหรับการใช้ที่เป็นส่วนประกอบ ในอุตสาหกรรมเคมีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ใช้เป็นหน้าแปลงในระบบท่อส่งสารเคมีนั่นเองค่ะ เหมาะกับอุตสาหกรรมอาหาร เนื่องจากเจ้าตัวเทฟลอนเวอร์จินนะคะ เป็นวัสดุที่มีความบริสุทธิ์สูง เป็น food grade มีความปลอดภัยนะคะที่ต้องใช้งานเมื่อสัมผัสกับอาหารโดยตรง จึงนิยมนะคะนำมาใช้ผลิตเป็นส่วนประกอบของอุปกรณ์ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ใบกวนนั่นเองค่ะ เหมาะกับอุตสาหกรรมทางการแพทย์ เนื่องด้วยนะคะ การใช้งานทางการแพทย์ส่วนใหญ่แล้วจะมีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเป็นหลัก จึงทำให้นะคะเจ้าตัวเทฟลอนเวอร์จินตัวนี้มีความเหมาะสมที่สุดที่จะนำมาใช้งานมากกว่าพลาสติกชนิดอื่นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ท่อลำเลียงต่างๆ อุปกรณ์ในห้องแลบ หรือแม้กระทั่งนะคะ เครื่องมือในการผ่าตัดเป็นต้นค่ะ เพื่อนๆนะคะจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวเทฟลอนเวอร์จินตัวนี้นะคะ มีทั้งคุณสมบัติและการใช้งานที่หลากหลายมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่วัสดุในแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีข้อจำกัดในตัวเขาเองค่ะ ซึ่งก็แน่นอนว่าเจ้าตัวเทฟลอนก็มีเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือด้วยความแข็งเพียง 60 ชอดี เจ้าเทฟลอนนะคะ จึงไม่เหมาะกับการใช้งานที่ต้องรองรับแรงกดหรือว่าแรงกระแทกที่รุนแรง หรืองานหนักๆได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ผิวเทฟลอนมีความยุบหรือบุบได้นั่นเองค่ะ เพื่อนๆนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการใช้งานลักษณะดังกล่าวด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดของเจ้าพลาสติกเทปล่อนกันบ้างค่ะ โดยทั่วๆไปนะคะ เจ้าพลาสติกเทปล่อนจะแบ่งได้ 2 ชนิดค่ะ นั่นก็คือชนิดแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ชนิดแท่งตันหรือที่จะเรียกกันว่าเพลาตันค่ะ เรามาดูขนาดของชนิดแผ่นกันบ้างค่ะ พลาสติกเทปล่อนนะคะ จะมีขนาดชนิดแผ่นโดยทั่วๆไปที่เห็นในบ้านเรานะคะ จะมีความกว้างที่ 1.2 เมตร แล้วก็ยาว 1 เมตรค่ะ แล้วอีกขนาดหนึ่งนะคะ จะมีความกว้างที่ 1.2 เมตร และยาว 2.4 เมตรค่ะ ส่วนความหนาของเจ้าพลาสติกเทปล่อนนะคะ จะเริ่มต้นที่ 0.25 มิล บางๆเลยค่ะ แล้วก็หนาไปจนถึง 50 มิลค่ะ ส่วนชนิดที่ 2 นะคะ เป็นชนิดแท่งตัน หรือบางท่านจะเรียกว่าเพลาตันนะคะ จะมีความโตเริ่มต้นอยู่ที่ 10 มิลค่ะ ไปจนถึง 300 มิลแบบใหญ่ๆเลยนะคะ ส่วนความยาวจะอยู่ที่ 1 เมตรค่ะ เป็นไซส์มาตรฐานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดแผ่นแบบนี้นะคะ หรือว่าชนิดแท่งตันแบบนี้ก็สามารถตัดได้ค่ะ วัสดุที่ใช้ตัดนะคะ จะเป็นเลื่อยที่สำหรับตัดพลาสติกโดยเฉพาะ หรือว่าเลื่อยวงเดือนก็สามารถตัดได้ค่ะ ครบถ้วนแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้น้องแป้งน่าจะไม่สงสัยแล้วนะคะว่าทำไมลักษณะไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าเรียกเทปล่อนเหมือนกัน แต่สำหรับเพื่อนๆนะคะ หากยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติม อยากสอบถามเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือว่าการใช้งาน ใช้แบบนี้ได้ไหม ใช้แบบนี้ดีไหมนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย อาจจะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าทักเข้ามาได้ที่ @INDYPLASTIC ได้ตลอดเลยนะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสาระดีๆ เกี่ยวกับพลาสติกวิศวกรรมแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปกันด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย